สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันหยุดสบายๆแบบนี้นะคะ ต้องกลับมาพบกับโมโมBENZ NK ค่ะ
และโจโจ้เบงเคครับ
แหมวันนี้นะคะพี่โจก็เป็นวันหยุดสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมค่ะ โมเชื่อนะคะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คงจะไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวกันเลยค่ะ แล้วก็กำลังดูไลฟ์ของเราผ่านทางรีสอร์ทที่ไหนสักแห่งแน่นอนเลยนะคะ
ใช่ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ไม่ได้ไปไหนและก็อยู่บ้านนะครับและกำลังหารถนะครับที่จะพร้อมลุยกับเราไปได้ทุกหนทุกแห่งนะครับวันนี้เรามีรถดีๆมานำเสนอนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมไลฟ์ของเรากันในวันนี้นะครับเรายังมีบริการดีๆที่เหนือกว่านะครับมาแนะนำให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดทุกท่านและไม่สะดวกเข้ามาที่โชว์รูมของเรานะครับสามารถ add Line นะครับ @benz_nk หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของท่านตอนนี้เพื่อวิดีโอคอลคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราเพื่อดูรถกันแบบละเอียดละเอียดทุกจุดเพิ่มเติมกันแบบสดๆได้เลยนะครับ
และที่พิเศษสุดๆไปยิ่งกว่านั้นนะคะ ทางเรายังมีบริการใหม่ล่าสุดค่ะ กับ NK Delivery Service สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไม่สะดวกเดินทางมารับรถที่โชว์รูมของเราค่ะ ทางเราก็มีบริการส่งรถสไลด์นะคะ ให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณทุกที่ทั่วไทยภายใน 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เรียกได้ว่านอนอยู่บ้านดูไลฟ์ของเราสบายๆนะคะ ก็รอรับรถกันแบบ Delivery ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว เอกสิทธิ์พิเศษเฉพาะที่BENZ NK เท่านั้นนะคะ ห้ามพลาดบริการดีๆ แบบนี้กันเลยค่ะ
ถือว่าเป็นบริการที่ดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับลูกค้า BENZ NK ของเรานะครับแน่นอนครับรถที่จอดอยู่ข้างๆเรานี่เองนะครับกับ Mercedes-Benz GLE 250d AMG นะครับมาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับคันนี้สวยงามจริงๆครับ และแน่นอนครับในส่วน body ของตัวรถนะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับมีทั้งความสวยนะครับแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยแบบจัดเต็มเลยทีเดียวในส่วนตัว body เองนะครับจะเป็น body เดิมนะครับจากตัว ML นั่นเองคือ W166 นั่นเอง เพราะฉะนั้นความใหญ่และความอเนกประสงค์ของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นประโยชน์มาอย่างยาวนานอยู่แล้ว ในส่วนความสวยงามของตัวรถนะครับคันนี้นะครับมีการปรับรูปแบบใหม่นะครับให้มีความสวยทันสมัยมากขึ้น แล้วก็ body part รอบคันเนี่ยเป็นแบบ top option หรือว่าตัว AMG นั่นเอง เราจะสังเกตเห็นได้ว่าในส่วนของ body part นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้าง หรือว่าด้านหลังเนี่ยออกแบบมาในรูปแบบสปอร์ตนะครับรวมถึงตัวกระจังหน้าด้วย ไฟหน้านะครับสวยงามแล้วก็มาด้วยพร้อมระบบ Intelligent Light System ในส่วนของล้อแม็กนะครับมาด้วยล้อแม็ก AMG ขนาด 20 นิ้ว ด้านข้างนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีบันไดข้างนะครับแล้วก็ราวอลูมิเนียมด้านบนนะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยเข้าไปกับรถคันนี้ด้วยครับ
แน่นอนเลยนะคะว่าหล่อล้ำบึ้งขนาดนี้เนี่ยสมรรถนะของเขาก็จะต้องไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สุดประหยัดนะคะ 2,143 ซีซีค่ะ ให้กำลังสูงสุดนะคะถึง 204 แรงม้า แล้วก็สามารถทำ top speed นะคะได้มากถึง 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่สำคัญค่ะเขานะคะเป็นขับเคลื่อน4ล้อ หรือว่าแบบ 4MATIC Full Time นั่นเองค่ะ สามารถพาคุณลุยไปได้ทุกที่ทุกสถานการณ์แน่นอนค่ะโอ้โห ที่นั่งด้านหลังของเขาเนี่ยนั่งสบายแล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะพี่โจ้
ไอเรื่องความกว้างอะครับใช่ครับแต่น้องโมโม่แต่ตรงนี้นะครับมันไม่ใช่ที่นั่งครับมันเป็นห้องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายต่างหากครับ
อ้าวเหรอคะ แต่มันก็กว้างนะคะ แสดงว่าต้องใส่สัมภาระได้เยอะมากๆแน่เลยค่ะ
อันนั้นถูกต้องเลยครับแต่ว่าน้องโมโม่ต้องลงมาก่อนนะครับ
โอเคค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ของคันนี้นะคะ ก็คือด้านหลังเลยค่ะ
แน่นอนครับในรถ SUV นะครับในรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับเราอาจจะดูนะครับไม่ค่อยมีความสปอร์ตนะครับแต่กับเจ้า The GLE คันนี้นะครับมีความสปอร์ตเต็มแบบ 100% เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเบรกด้านบนนะครับแล้วก็ไฟ LED นะครับที่เป็นไฟเบรกนะครับอยู่ตรงกลางรถ แล้วก็ในส่วนของ diffuser ปลายท่อนะครับที่ตกแต่งออกมาในรูปแบบสปอร์ตคันนี้เนี่ยนะครับขับตามอยู่ด้านหลังเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าต้องเป็น The GLE 250d AMG เท่านั้นครับ
เป็นไงคะ สวยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด love ให้เรารัวๆเลยนะคะ โห เข้ามาด้านในนะคะ กว้างขวางมากๆ สมกับเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่เลยนะคะ เขาค่ะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ทรงสปอร์ตสีดำค่ะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วก็เข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ กับ trim ชุดแต่งสีดำนะคะ ส่วนออปชันอื่นๆเนี่ยก็เต็มแน่นจริงๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับมาด้วยหน้าจอรูปแบบใหม่นะครับเป็นหน้าจอ Audio 20 นะครับปรับโหมดต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับและก็ที่บอกนะครับว่าคันนี้สามารถไปกับเราได้ทุกสถานการณ์และก็ทุกที่เลย เพราะว่าโหมดการขับขี่ของคันนี้นะครับมา 5 โหมดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Off Road นะครับลุยน้ำฝนนะครับ Slippery หรือว่า Comfort นะครับขับขี่ในเมือง แล้วก็สปอร์ตนะครับขับขี่เร้าใจและสามารถปรับแบบโหมด Individual ที่สามารถปรับตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้ด้วยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับในส่วนของโหมด Downhill Side นะครับที่สามารถขับนะครับลงนะครับทางลาดชันได้ด้วยลดการใช้เบรกนะครับโดยการใช้เกียร์เนี่ยนะครับ ทดเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้เบรกเนี่ยของเราเนี่ยนะครับอยู่ได้นานๆด้วยนะครับและในส่วนของรูปร่างหน้าตานะครับในส่วนของผู้ขับขี่เองเนี่ยนะครับมาด้วยพวงมาลัยทรงสปอร์ต3ก้านแบบท้ายตัดนะครับพร้อมปุ่ม multifunction และ paddle shift เกียร์นะครับบนพวงมาลัยเลยทีเดียวและยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon และกล้อง 360 องศาด้วยครับ
แหมคันนี้นะคะพี่โจภายนอกก็สวยค่ะ ภายในก็ออปชั่นเต็มมากๆเลยนะคะ แล้วสมรรถนะของเขาเนี่ยก็เยี่ยมสุดๆเลยค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถดีๆแบบนี้อยู่ห้ามพลาดกันเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ กับ Mercedes-Benz GLE 250d AMG มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ คันนี้มาพร้อมกับ Top Option เลยทีเดียว body part รอบคันนะครับ จะเป็น AMG ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 20 นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ส่วนภายในนะครับ หน้าจอ Audio20 กล้อง 360 องศา พร้อมสมรรถนะการขับขี่แบบเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวรถคันนี้เป็นรถปี 2016 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 59,000 กิโลเท่านั้น พร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับ ราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,590,000 บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์จบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้ามาชมรถจริงที่โชว์รูม BENZ NK ของเรานะครับ
เอะพี่โจเดือนนี้เนี่ยก็เดือนมีนาคมแล้วนะคะแล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนอ่ะ
<laughs> มีรถก่อนดีไหมครับ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ